สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์ซ่อมเครื่องซักผ้า Toshiba รุ่น AW B หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี ที ครับผม อาการ E เจ็ด สี่ หรือ E เจ็ด สี่ นะครับผม มอเตอร์หมุนตลอดด้านเดียว ขันน็อตออกดูบอร์ดควบคุมเลยครับผมตรงตำแหน่ง เอส ซี อาร์ หนึ่ง มีรอยไหม้ครับ ปากกามาร์กไว้นะครับ แต้มไว้ ตำแหน่ง เอส ซี อาร์ หนึ่ง นะครับ ปากกาแต้ม เผื่อตอนประกอบจะได้ไม่หลงครับผม ตาม connector แจ็คต่างๆใช้หินเจียนะครับ ตัดโครงพลาสติกออกครับ ตัดด้วยความระมัดระวังนะครับผมครับ มีรอย รอยเหมือนรอยไหม้เลยครับจากนั้นผมก็ทำการวัดครับผม ก็ขึ้นช็อตครับผม เพราะว่าไหม้เลยครับ ผมวัดเทียบกับ ตำแหน่ง ซี อาร์ สอง นะครับ ที่ปกติ จากนั้นผมก็ จะถอดออกมาเลยครับ ถอด Triac ที่เสียออกมาเลยครับ ส่วนตำแหน่ง เอส ซี อาร์ สอง ผมก็ถอดออกมาเหมือนกันครับ แต่ยังดีอยู่ครับผม ที่บอร์ดจะเขียนว่า ดับเบิลยู ยู ที ขีดสี่ห้าสอง วาย ที สองศูนย์ โอ เค บี เอ็น ครับผม นี่ครับ ตำแหน่งที่ไหม้ครับผม ขาไหม้เลยครับ ช็อต ไหม้ ส่วน ตำแหน่ง เอส ซี อาร์ สอง ยังยังปกติดีอยู่ครับผม เบอร์ บี ซี อาร์ หนึ่งสอง พี เอ็ม หนึ่งสี่ แอล ครับผม Triac ครับผม บี ซี อาร์ หนึ่งสอง พี เอ็ม หนึ่งสี่ แอล ขาที่หนึ่ง terminal ขาที่สอง ที สอง terminal ขาที่สาม gate terminal สามารถนำกระแสได้ทั้งสองทาง ทำงานเหมือนสวิตช์ไฟฟ้า นำเอา Triac ไปควบคุมอุปกรณ์ขดลวดมอเตอร์ ครับ ตำแหน่งที่ Triac ช็อตไหม้คือ ซี อาร์ หนึ่ง เอส ซี อาร์ หนึ่ง ครับ ขอโทษครับ ส่วนตำแหน่ง เอส ซี อาร์ สอง ปกติครับผม ครับ จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้เลยครับ ผมก็ตั้งสวิตช์มิเตอร์คูณหนึ่งครับผม วัดผมก็วัดตัว เอส ซี อาร์ หนึ่ง ที่ช็อต แล้วก็วัด ตัว เอส ซี อาร์ สอง ที่ปกติ แล้วก็ตัวที่ผมสั่งซื้อมาใหม่ครับผม ผมรู้แล้วว่าช็อตไหมครับผม แต่ผม วัดดู เป็นประสบการณ์เป็นข้อมูลไว้ครับ จากนั้นเราก็ นำ Triac ที่ซื้อมาใหม่ มาใส่เลยนะครับ ใส่ ซิลิโคนระบายความร้อนด้วยครับผม จากนั้นก็ ยึดน็อตครับผม ในครั้งนี้ก็ สรุปผมสรุปไว้เลยนะครับ ที่ผมพบเจอก็ เอส ซี อาร์ หนึ่ง ครับ เสียครับผม เสียช็อตไหม้ดำครับผม เอส ซี อาร์ หนึ่ง เสียตัวเดียวเลยครับผม ขึ้นโค้ด E เจ็ดขีดสี่ แต่ต้อง พอตอนเราประกอบเสร็จตอนลอง ต้องเคลียร์ error ด้วยนะครับผม ล้างข้อผิดพลาดครับผม ผมถ่ายวิดีโอไว้ผมค่อยบันทึกเสียงทีหลังครับผม ภาพและเสียงเลยไม่ประติดประต่อผมขอโทษนะครับ วิธี เคลียร์ error ล้างข้อผิดพลาด เดี๋ยวผมจะพิมพ์ลงเพิ่มเติมให้ ในคำอธิบายนะครับ เมื่อกี้เสร็จผมก็ล้างด้วยทินเนอร์ให้สะอาดครับผม จากนั้นก็เก็บสาย ให้เรียบร้อยครับผม เสียบ connector ต่างๆครับผม ผมมาทำการทดลองครับ เสียบ connector ต่างๆ เสียบ connector สวิตช์ล็อกประตูครับผม วิธีเคลียร์ error ครับผม กดปุ่ม ซัก ปุ่มปั่น ปุ่มโปรแกรมพร้อมกันนะครับ แล้วกดปุ่มเปิด ได้ยินเสียงตี๊ดๆให้ปล่อยนิ้วออกจากปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็ ปล่อยปุ่มซัก ปุ่มปั่น ปุ่มโปรแกรม มากดปุ่มทำงาน ปุ่ม Start นะครับ แล้วกดปุ่มปิด แล้วก็กดปุ่มเปิด กดปุ่มเริ่มทำงาน เครื่องก็ใช้ได้ปกตินะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วิธีเคลียร์ error ผมจะเพิ่มเขียน เขียนลงให้ในคำอธิบายนะครับผม พอผมลองเสร็จ ลองบัวแล้ว ผมก็เอาน้ำยาวานิชนะครับ มาเทมาเคลือบไว้ ดังเดิมครับผม แห้งผมก็